始めましょう。
สรุปมันเป็นหมีใช่ไหม อันยองครับคุณแมวอันยองเช่นเดียวกันนะครับผมมาช้าไปหน่อยคุณจีโอสวัสดีนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากตีแคร์แบทเทิลด้วยนะครับ
負けられない。
私だって
神と言うな。
อ่า
鋭く
โอเคนะครับ
私の全力です。
Enchant Arrow
やるじゃない。暴れるぜ。
琉球剣ナックルアロ
きっとよく聞くわ。これが空手か。ぶっ飛べウルフェンファイト。インフェルノシールド。あと一息だ。神と言うな。葬ってあげる。ブラッディローズ。その程度か。
เขารีผิวเขารีผิว
私の全力です。エンチャントアロ
受けてみろ。あと一息だ。きっとよく聞くわ。
ไอชากดช้าไปนิดนึงนะครับ เห็นเลยจะๆนะเนี่ย
食らいやがれ。
ー。
おりゃ。悪く思うな。インフェルノシールド。覚悟しろよ。ぶっ飛べウルフェンファイト。
เชื่อยังว่าหนัก <laughs> หนักจริงๆนะครับ
負けられないんだ。
外しません。私の全力です。エンチャントアロー。
やるじゃない。
ขอเกาะหน่อยสิ
食らうがいい。食らいやがれ。
เกาะมาเร็วเกาะมา อ่า
神と言うな。
琉球剣ナックルアロ
葬ってあげる。ブラッディローズ。あと一息だ。
อือหือ
なかなかやるな。インフェルノシールド。
ー。えい。ああ、すごいです。
負けられないんだ。ぶっ飛べウルフェンファイト。
続くよ。
ผมไม่ต้องรอแล้วครับ เหลือแค่หกวิเอง
私の全力です。
ยิงนะครับ
ちゃんとアロー。
よくやったね。
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดโอ้โหหนึ่งวิสุดท้ายนะครับอือหือ ตีจริงคีบไม่ออกครับผมเทพฮารุหายเลยนะครับผมคุณฮารุตอนนี้ติด Fairy Tail แบบไปไม่หยุดเลยนะครับนะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณฮารุนี่เรียกว่า top เลยนะ top เซิร์ฟ Fairy Tail เลยนะครับนะ โอเคนะครับผมสำหรับทีมแรกเนี่ยก็น่าจะทีมเนี้ยนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นเป็นจุนนะครับผมจุนโนโซมินะครับผมแล้วก็ไปกัวลินเป็นแท้งนะไม่งั้นนี่ไม่ไหวเลยครับผมอัดหนักมาก นะ อ่ะโอเคทีมแรกเคลียร์นะครับ ทีมสองนะครับผมก็ตัวโนโซมิมาเป็นแท้งแทนนะทำหน้าที่แท้ง ส่วน Damage นะครับ อ่ะ นะครับผม damage ก็จะประมาณนี้นะครับผมให้มิมิคอยช่วย buff ด้วยจะได้ยิงแรงๆหนักๆนะ แต่ความจริงแล้วเอารถเกาะมาด้วยดีกว่า เอารถเกาะมาด้วยนะครับผมว่ารถเกาะสำคัญกว่า มา อ่าเอาโคโคโรมาด้วยนะครับ
元気をお届け。
รอบนี้นี่น้องโค Summer นี่โคสำคัญเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนจริงก็โอเคอยู่แล้วนะแต่ไม่คิดว่าจะสำคัญขนาดนี้นะน้องโคนะครับ อ่า buff พลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ครับ
沈みなさい。お役に立ちます。キラキラをあげる。
きっとよく聞くわ。
さすがだね。いや、ショータイム。リズム上げるよ。いい感じ。
รอ skill นะครับ
葬ってあげる。ブラッディローズ。
お役に。
โอ้โหน้องโค อ่าได้ buff ของโคโคโร่นะครับผมกับ buff ของโนโซมิด้วยเนี่ย
オーシャンヒール、海の恵みです。
ตัวของอ่า Suzume นี่ยิงเจ็ดแสนเลยนะ
いくよ。
<laughs> อีกนิดเดียว damage หนึ่งล้าน <laughs> ไอ้ยิงเจ็ดหมื่นเลยครับอีกนิดเดียวเองนะ
勝利キラキラをあげる。
Suzume นะครับผมไอ้ไม่ใช่ตัวของซูซูนะเนี่ยจะใกล้ละหนึ่งแสนนะครับยิงดอกละหนึ่งแสน
お見事でございます。ショータイム。
อ่า
リズム上げるよ。感謝いたします。
โอเค
お役に立ちます。
บัฟไปก่อนนะครับ
超当たり。
ตอนน้องโค้ชมาคอยช่วยกันช่วยบัฟจริงๆนะไม่งั้นไม่ไหว
お役に立ちます。お見事でございます。
บัฟโจมตีก่อนอ่าบัฟแล้วก็ ตายไปเนี่ยโอ้ยไม่ตายครับ
ハートブレイク。
เอ้า
お見事でございます。
อ๋อมาโคโตะไม่มี
いや、
โอ้โหโนโซมิเกือบไปสวรรค์ครับ
オーシャンシー、海の恵みです。頑張れ。お見事でございます。
<laughs> เป็นไปได้นะไม่หรอกครับผมคริสติน่ายังไงมาก็ถึงล้านอยู่แล้วนะเพราะว่าแค่ปัจจุบันพวกเราเนี่ยก็ถึงล้านอยู่แล้วนะตอนนี้
リズム上げるよ。
อือฮึสลับทีมสองนะครับ ทีมสองก็หกแสนกว่าสินะ ตัวมิยาโกะไม่น่าจะตายแล้วล่ะอ่ะโอเคครับผมทีนี้เน่ากดจริงละ โอเคนะครับ
みんなが
ลองทดสอบมาหลายอย่างแล้วนะครับผมมาดูซิว่าทีมนี้จะเป็นยังไง
攻撃する
damage หรือลดเกาะแม่งเลย <laughs> damage ไงก็สู้ลดเกาะไม่ได้อายาเนะสู้เขาแถมอายาเนะตบ stun ด้วยนะครับ
私の矢があなたを
ผมไม่มีมาโคโตะครับผมเศร้ายืมเพื่อนเอานะจ๊ะ
おやつの時間。
ยืมเพื่อนทุกรอบครับผมนะมาโคโตะยืมเพื่อนทุกรอบ
えい、いくよー。
ผมใช้พุดดิ้งคาโอริมาโคโตะซาเลนชิโอรินะครับผมอ่าฮะ
じっとしててね。
เยอะกว่าครับผมผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดทีมใช้ตัวของชิโอริกับตัวของ
私の矢があなたを貫く。
ใช้คาโอริมาโคโตะแล้วก็ชิโอริเนี่ยผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ เก้าแสน กว่านะ อะไรจะมาตบ นี่แน่จะตบอะไรนี่ง้างมือเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือยกมือมันต่อยกลับเลยเว้ย
プリンプリン。プリンにしてやるの。いくよー。私の矢があなたを貫く。お願い。おやつすごいね。
โคซัมเมอร์ใช้ดีครับผม
私の矢があなたを貫く。
ต้องใช้นะครับผมเพราะว่าบอสรอบสองอัดแรงเกินนะแทงทนไม่ไหวนะครับ โคซัมเมอร์ผมใช้ไปแล้วนะรอบที่สองครับผมใช้เล่นคู่กับตัวของโนโซมินะไม่งั้นโนโซมิเป้าแตกไปละ
飲めてよ。
เพราะว่าบอสแม่งอัดหนักจริง รอบสองนะครับ
時間なの。
อ่า อ้าวมาปักไปเลย
私の矢があなたを貫く。
อือหืออย่างแรง เอารถเกาะของมาโคโตะก่อนนะครับ
いくよー。プリンプリン。
ก็กดเองจริงๆจังๆมันต้องคะแนนดีกว่าอยู่แล้ว
私の矢があなたを貫く。
อ่า
飲めてやるな。
ใช่ครับผมมิดสองมิดนี่คือไม่ stun นะครับไม่ stun ไม่ปิวนะแต่ damage ยังคงทำอยู่นะครับอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะ อ่าก็ถือว่าทีมสามนะครับผมก็น่าจะจบที่คะแนนนี้แหละนะ อ่าโอเคนะครับผมสรุปนะครับผม damage ในการตีพี่หมีสามรอบนะครับ
主様。
今回のクランバトルでのご活躍が
ก็จะมีนะครับผมทีมดีสุดนะครับผมก็
記録されています。
ทีมเดิมอะนะ
バトルの参考にいたしましょう。
ทีมตีดีสุดนะครับผมก็มีทีมจุนนะครับผมคาโอริมาโคโตะอ่าแล้วก็มิซึกิแล้วก็ชิวริครับผมทีมเจ้าเก่านะครับผมคะแนน เก้าแสน กว่านะ คะแนน เก้าแสน กว่านะครับแล้วก็ ทีมถัดมานะครับผมก็คือจะเป็นโคซัมเมอร์นะกับตัวของโนโซมินะครับผมแล้วก็ตัวของอาริสะแล้วก็มิสกิครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น กว่าๆนะครับผมตีเป็น หกแสน กันละกันนะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเมียโกะมาโคโตะนะครับผมเยรินะครับนะทีนี้จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะ